เรียนหลับเนี่ยครูบอกว่า
อ๋อสองสี่สองสี่เก้าหนึ่งเป็น
ไอ้แดงมึงปลุกไอ้ไอ้เขียวดิ
หนึ่งมกรา พี่จะเอาเคสเข้าวันที่เท่าไหร่คะถ้าถ้าทำได้
ครูบอกให้ปลุกไอ้เด็กที่นอนหลับอยู่ข้างๆไอ้แดงมาตอบว่าใครทำหลับ
สิบสิบห้า
ก็มาปลุกเองดิ เห็นไหมผมก็เลยไม่กล้า
ได้
ไม่มีใครตอบใช่ไหม
สี่
ใครใครใครทำหลับก็มาปลุกเอง
สี่ ได้ได้
ผมเลยไม่กล้าใช้
ได้หนึ่งมกรา
แกล้งใช้ข้างๆไปเลยไม่มีใครตอบใช่ไหมครับแต่เด็กคนนี้ก็มามาถามผมนะ ผมจะตอบเด็กคนนี้เลยว่า
หกสิบปีหกสิบปีสามเดือนสิบเอ็ดวันยังได้อยู่
เนี่ยตอบถามเนี่ย ผมจะตอบเด็กคนนี้เลยว่าสาเหตุที่ครอบครัวหนูจน
ด่าเด็ก
เพราะว่า
ด่าเด็ก
ไม่มีใครสักคนหนึ่งในครอบครัวหนูเนี่ยคิดที่จะรวยเลยตอบได้ไหม ถ้าหนูอยากรวย หนูก็รวยได้แต่ต้องเริ่มต้นคิด ต้องเริ่มต้นด้วยการคิดที่จะรวยก่อน ถูกไหมครับ แล้วก็ มุ่งมั่นสร้างชีวิต